สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาในคลิปนี้ครับเรียนเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับครูต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ ออกข้อสอบท้องถิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านนี้ครูใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นแปลว่านักเรียนต้องได้ครับและนักเรียนต้องเก็บให้ได้เพราะทุกๆคะแนนมีผลต่อการผ่านและผ่านยังไม่พอทุกๆคะแนนมีผลต่ออันดับ อยู่ลำดับบนๆได้บรรจุอยู่ลำดับล่างๆเกินไปแม้จะสอบผ่านแต่ไม่ได้บรรจุนักเรียนทราบใช่ไหมครับ ดังนั้นจงจำไว้ทุกๆคะแนนมีค่านักเรียนบางทีอันดับห่างกันตั้งเยอะแต่คะแนนห่างกันแค่ หนึ่งถึงสอง คะแนนก็มีนะครับทุกคนทราบเนาะเพราะวันที่คะแนนเท่ากันเขาก็จะเรียงตามลำดับเลขที่สมัครซึ่งครูได้อธิบายไปเยอะแล้วเนาะดังนั้นครูจะไม่พูดซ้ำแต่ครูต้องการจะย้ำว่าทุกๆคะแนนมีค่านะครับเนี่ยเก็บให้ได้อะไรที่เก็บได้ชัวร์เก็บเพราะมีผลต่อการผ่านและมีผลต่อลำดับบัญชีโอเคนะครับตามนี้นะ ต้องบอกว่าส่วนนี้นักเรียนออกสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกสอบในภาคขอครับ ภาคขอแปลว่าตำแหน่งใครตำแหน่งมันต่อมาครับ ครูมีหลักฐานเสมอครับเดี๋ยวมาดูหลักฐานกัน ครูไม่ได้คิดขึ้นเองครับครูอ้างอิงจากประกาศการสอบท้องถิ่นของแต่ละตำแหน่งซึ่งเขาบอกไว้ชัดเจนว่า แบ็กนิดหนึ่งครับบอกไว้ชัดเจนว่าออกแน่นอนครับ โอเคนะครับ หัวข้อที่ออกสอบเรื่องนี้ชื่อหัวข้อว่าความรู้เกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งที่สมัครสอบเดี๋ยวครูจะเน้นทีละจุดครับ ความรู้เกี่ยวกับลักษณะงานที่ปฏิบัติไม่ใช่เราไปคิดเองเออเองไม่ใช่ไป search Google นะอันนี้ท้องถิ่นแจกครับเดี๋ยวครูจะบอกว่าแจกตรงไหน โอเคนะ ความรู้เกี่ยวกับลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งที่เราสมัครสอบของตำแหน่งที่สมัครสอบ พูดง่ายๆคือของใครของมัน นักเรียนไม่ได้สอบเหมือนเพื่อนครับต่างคนต่างสอบอันนี้ตำแหน่งใครตำแหน่งมัน แต่ท้องถิ่นเขาแจกมาให้อ่านรวดเดียวเดี๋ยวครูจะบอกว่าดูตรงไหนโอเคนะครับ สรุปหัวข้อที่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องนี้จะออกสอบภาคขอครับ ท้องถิ่นประกาศชัดเจนว่าจะออกสอบเรื่องลักษณะงานที่ปฏิบัติ ไม่ใช่ไป search Google เพราะว่าหัวข้อนี้ท้องถิ่นเขาแจกครับ ท้องถิ่นเขาแจกเอกสารให้เรานะครับให้เราอ่านที่เขาแจกไม่ใช่ไปหาเองอันเนี้ย อ่านอ่านเฉยๆโอเคไหมครับแต่ประเด็นคือหลายๆคนไม่ได้ฟังครูหรือว่าเพิ่งมาฟังนักเรียนก็เลยพลาดครับจริงๆครูอธิบายซ้ำไปแล้วอธิบายไปรอบนึงแล้วเนาะรีวิวในรีวิวครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ฟังเดี๋ยวมาฟังอันนี้ก็ได้จะได้สั้นยิ่งขึ้นเนาะ เอาเป็นว่าใครไม่รู้ว่าจะโหลดตรงไหนเดี๋ยวฟังคำแนะนำจากครูโดยละเอียดโอเคนะครับ ก่อนจะไปฟังคำแนะนำครับ นักเรียนครับ เวลามาเรียนกับครูให้นักเรียน search search ชื่อครูครับ อาจารย์ศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์เนาะในช่อง search ของ YouTube จากนั้นนักเรียนจะเจอช่องของครูครับ ชื่อช่องครูเนี่ยครับ ติวสอบกพสอนภาคกออนไลน์เนาะนักเรียนบอกครูครัวรูปอะไรมาใส่เนาะแน่นอนครับเรียนครูอยู่กรมศุลกากรนะครับ ครูสามารถบอกได้โดยไม่ปิดบังนะครูเป็นข้าราชการนะครับเรียนอยู่กรมศุลกากรโอเคนะครับ ดังนั้นนี่นี่คือรูปครูที่ใส่ชุดศุลกากรเนาะมันก็เป็นชุดของศุลกากรดังนั้นสีก็อาจจะแตกต่างจากชุดทั่วไปนิดนึงโอเคนะครับตามนี้นะ ดังนั้นนักเรียนเชื่อใจครูได้ครับ สิ่งที่ครูสอนนักเรียนสามารถเชื่อถือได้เนาะเพราะครูก็เคยสอบครับ เคยสอบราชการเหมือนนักเรียนนี่แหละก่อนจะมาเป็นราชการโอเคนะครับ สรุปนักเรียน search อาจารย์ศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์ search ติวพอนักเรียนเจอช่องครูมันจะชื่อช่องว่าติวสอบกพสอนภาคกออนไลน์ก็จะมีรูปครูตามนี้เนาะจากนั้นแนะนำนักเรียนกด subscribe ไว้ แนะนำเลยครับเรียนสำคัญมาก กด subscribe ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยคือกดติดตาม กดติดตามหรือกด subscribe ช่องของครูไว้ นักเรียนจะได้ไม่พลาดการอัปเดตเวลาครูอัพคลิปใหม่ๆซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียน การ subscribe มีผลต่อการแจ้งเตือนนักเรียนถ้านักเรียนไม่ได้รับการแจ้งเตือนนักเรียนก็จะเผลอ แต่นักเรียนได้รับการแจ้งเตือนนักเรียนจะได้ดูเลย อะไรที่เป็นประโยชน์ก็ดูอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการสอบนักเรียนไม่ดูก็ไม่ว่ากันโอเคนะ แต่ขอเถอะว่า subscribe ไว้นักเรียนจะได้รับการแจ้งเตือนโอเคนะ จากนั้นเรามาพูดถึงการสอบท้องถิ่นเนาะนักเรียนเข้าไปในช่องนี้ครับ เห็นปะแนะนำสิ่งแรกนักเรียนกด playlist กดตรงนี้นะ ที่ครูวงกด playlist ครับ จากนั้นนักเรียนมองไปที่ท้องถิ่นครับ ครูใส่ข้อมูลต่างๆ ที่ครูเคยติวไปบ้าง เยอะแยะแล้วในอันนี้ครับ นักเรียนเข้าไปดูได้ เข้าไปเรียนเข้าไปศึกษาเข้าไปฟังคำแนะนำต่างๆ มากมาย และจะมีผลต่อการสอบของเรียนแน่นอน คลิปครูช่วยให้นักเรียนง่ายขึ้นแน่นอน โอเคนะครับ ใครสอบท้องถิ่นแนะนำ playlist นี้นะครับ กด playlist อันนี้จากนั้นมาดูที่แถบท้องถิ่นโอเคนะ ตามหน้าจอนี้นะครับ และแนะนำอีกอันหนึ่งครับเรียน community หรือชุมชน กดตัวเนี้ยนักเรียนลองกดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับ ครูแอบแปะสารบัญครับ การติวต่างๆไว้ตรงนี้ด้วย คล้ายๆกับ Facebook เลยตรงเนี้ย ครูแปะอะไรไว้ให้ แปะสารบัญ ลองคลิกดูแล้วกันนอกชุมชน โอเคนะ ดังนั้นช่องของครูจะเป็นประโยชน์ของต่อนักเรียนแน่นอน โอเคนะครับ กลับไปเรื่องของเรา มาครับเรียน เราจะไปหาข้อมูลตัวนี้มาอ่านได้อย่างไร ฟังครูง่ายๆครับ เข้าไปที่ Google ใช่ไหมครับ ไม่ต้อง search อะไร search ตามครูง่ายๆ search คำว่าท้องถิ่น โอเคนะ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าจอนี้แหละนักเรียนขึ้นแบบนี้เลยครับ โอเคนะครับ จากนั้นมองไปตรงนี้นักเรียน ห้ามคลิกข้างบนนะ คลิกตรงนี้ คลิกด้านล่าง ครูทำมาให้หมดแล้ว กดตรงนี้นะ ไม่ต้องกดด้านบนนะ กดตรงนี้ตามครูครับ search คำว่าท้องถิ่นใน Google จากนั้นกดคำว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มันจะพานักเรียนมาหน้านี้ โอเคไหมครับ คุณคุณไหมก็คือหน้าสมัครสอบนี่แหละ ครูครับ ผมจะปริ้นใบที่ครูบอกใบบัตรประจำตัวสอบ ผมจะปริ้นตรงไหน กดตรงนี้ครับ เนี่ย กดนะ กดนะ ครูจิ้มให้ดูกดตรงนี้นะ แล้วนักเรียนจะได้กรอกบัตรประชาชน แล้วก็จะได้ปริ้นใบใบสอบครับ เข้าใจเนาะหลายๆคนไปตรงนี้เนาะ ใบสมัครไม่เกี่ยวเนาะโรงเรียนไม่เกี่ยวนะ หลายๆคนไปผิดที่ถูกไหมครับ เขาให้ปริ้นบัตรประจำตัวผู้สอบไม่ได้เกี่ยวกับใบสมัคร นักเรียนต้องกดตรงนี้ตรงที่ครูจิ้ม โอเคนะครับ จากนั้นกลับมาว่าที่เรื่องของเราดีกว่า กดตรงนี้เสร็จเนาะนักเรียนตามรูปนี้นะ มันจะพามาหน้านี้ จากนั้นนักเรียน scroll down ก็คือเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมานะครับ ใช้คอมพิวเตอร์เลื่อนลงมา นักเรียนจะมาเจอตรงนี้ เห็นไหมครับ ครูทำให้ดูจ่าๆเลย เลื่อนลงมาเรื่อยๆนักเรียน จนกว่าจะเจอคำนี้ เห็นคำว่า บัญชีลักษณะงานที่ปฏิบัติไหม นี่แหละตรงเนี้ย ท้องถิ่นเขาแจกไฟล์ให้เราอ่าน แจกไฟล์ให้เราอ่านแล้ว นักเรียนลองกดสิครับ ใครสอบปฏิบัติงานกดด้านบน ใครสอบปฏิบัติการกดด้านล่าง ใครสอบครูผู้ช่วยกดล่างสุด เห็นไหมกดสิครับ นักเรียนสมัครตำแหน่งไหนอะสมมติใครสอบระดับต่ำกว่าป.ตรีคือปฏิบัติงานก็คลิกเลย เห็นไหมครับ ใครสอบป.ตรีระดับป.ตรีขึ้นไปก็คือปฏิบัติการคลิกใช่ไหม ใครสอบผู้ช่วยครูผู้ช่วยก็คลิกตามนี้ครับ เห็นไหมกฎของใครของมัน ตรงนี้แหละที่เป็นไฟล์เอกสารครูย้ำอีกทีนะ เป็นไฟล์เอกสารให้เราอ่าน โอเคนะครับ เดี๋ยวมาพิสูจน์กันนิดหนึ่ง อ้างอิงให้ดูว่าท้องถิ่นเขาประกาศจริงเปล่า หลายๆคนไม่อ่านประกาศนะนักเรียน นักเรียนคิดเองเออเองก็เลยเสียโอกาส โอเคไหมครับ มาดูสักอันหนึ่ง สมมุติ ดูนะ ตรงนี้ครับ หลักสูตรและวิธีการสอบแข่งขัน ตรงนี้ท้องถิ่นเขาจะบอกว่าข้อสอบออกอะไร ติวเตอร์เขาก็เอามาจากตรงนี้แหละนักเรียนเขาไม่ได้คิดขึ้นเอง เข้าใจไหมครับ เขาเอามาจากตรงนี้ ถ้านักเรียนรู้วิธีการว่ามาจากตรงไหน มันก็จบแล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าจะออกอะไร โอเคไหมครับ หลักสูตรและวิธีการสอบ อ่ะ สมมติ นักเรียนจะสอบภาคขอใช่ไหมนี่ นักเรียนกดตรงนี้ กด ภาคขอ เห็นปะภาคขอเขาบอกว่าชัดเจน ภาคขอ เราเพิ่งถึงลำดับภาคขอ ภาคคอยังไม่ต้องสนใจ ภาคขอนักเรียนกดตรงนี้ ใครสอบภาคกอ สอบทุกคนอยู่แล้วเนาะ ก็กดตรงนี้ แต่ภาคกครูรีวิวไปจบแล้วล่ะ มันก็ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะ โฟกัสไปที่ภาคขอก่อน กดไปที่ภาคขอปุ๊บ มันจะพานักเรียนมาตำแหน่งใครตำแหน่งมัน อ่ะ สมมติครูดูสักตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งนี้ชื่อว่านักวิชาการ นักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ ก็คือตำแหน่งระดับป.ตรีเนาะ เห็นปะ เขาจะประกาศไว้เสร็จสรรพเลย เนี่ยว่าออกอะไรเห็นปะ เนี่ยครับ พรบต่างๆครูให้ดูเล่นๆเห็นปะ เขาประกาศบอกมาเสร็จเลย นักเรียนก็คือเอาพรบต่างๆเนี้ยไป search ใน Google มันก็ได้มาแล้วไง ตามที่ครูสอน เนี่ยครับ อยู่ใน Google ทั้งหมดเลยพรบเนี้ย ถูกไหมล่ะ แม้แต่อันล่างแม้ไม่ใช่พรบอันนี้ก็อยู่ใน Google ครับ พิมพ์ตามเลยครับ เนี่ยอยู่ใน Google โอเคไหม แต่มีอันนึงไม่ได้อยู่ใน Google แต่เป็นไฟล์ที่ท้องถิ่นเขาแจกคืออันนี้ ลองอ่านดูครับ ความรู้เกี่ยวกับลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งที่สมัครสอบ คืออันนี้ อันเนี้ยเขาแจกไฟล์ ท้องถิ่นเขาแจกไฟล์ให้เราอ่าน ไม่ต้องไปหาเอง แล้วไม่ต้องไป search เองว่างานเราทำหน้าที่อะไร เขาบอกมาอยู่แล้ว โอเคไหมครับ ไปพิสูจน์อีกอันหนึ่งอะสมมตินักเรียนสมัครนักวิชาการคลังใช่ไหมครับ นักวิชาการคลังปฏิบัติการเนาะ นักเรียนดูไหมครับ ก็มามุกเดิมเห็นไหมอ่ะอันนี้ก็พวกนี้อยู่ใน Google เนาะครูติ๊กอ่ะ Google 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 อ่ะ Google หมดเลยอันเนี้ยอยู่ใน Google Search Google ก็ขึ้นมาแล้วอ่ะ Google นะ ต่อไปเห็นไหมอันนี้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะงานที่ปฏิบัติเนี่ยครับ ทุกตำแหน่งครูย้ำออกหมดออกสอบทั้งหมดตรงนี้ครับ ที่มันออกสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนอยากจะรู้ว่านักเรียนสอบอะไรบ้างก็กลับไปคลิกตรงนี้ครับอ่ะครูย้อนอีกทีนะ เห็นป่ะ อันนี้นะเนี่ยครับย้ำอีกทีเห็นไหมตรงนี้นักเรียนเข้าไปกดดูใช่ไหมครับ แค่นั้นเอง ต่อไปนักเรียนบอกครูคะผมครูครับ ผมจะเอาไฟล์จากที่ไหนครับครู การจะเอาไฟล์ให้มองไปตรงนี้ โอเคไหมครับ เดี๋ยวครูสอนคลิกอ่ะมาดูกัน มาดูหน้านี้เลย สมมุตินักเรียนอยากได้ไฟล์มาอ่าน ให้มองตรงนี้ บัญชีลักษณะงานที่ปฏิบัติใช่ไหมครับ เอาสักอันหนึ่ง สมมุตินักเรียนสอบระดับปฏิบัติการ นักเรียนกดตรงนี้ ใครสอบระดับปตรีกดตรงนี้ ใครสอบปวช ปวส ก็ด้านบนเนาะอ่ะสมมติครูกดเข้าไป เห็นปะมันจะพามาหน้านี้ นักเรียนดูครับครูแคปมาให้ดู มันจะพามาหน้านี้ แล้วมันบอกว่ามี สี่สิบเก้า หน้า สี่สิบเก้า หน้าไม่ได้แปลว่าตำแหน่งนักเรียนตำแหน่งเดียว แปลว่าเขาบอกทุกตำแหน่งเลย บอกทุกตำแหน่งของระดับปฏิบัติการใช่ไหม ทุกตำแหน่งของระดับปฏิบัติการมีแค่ สี่สิบเก้า หน้า เวลานักเรียนอ่านก็อ่านของใครของมัน ยกตัวอย่าง นักเรียนสอบตำแหน่งอะไรครับ ตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีเนาะ เนี่ยครับ เขาจะบอกหน้าที่เห็นปะแล้วสังเกตข้างบน บัญชีลักษณะงานที่ปฏิบัติเห็นปะนี่แหละข้อสอบครับ นักเรียนก็อ่านอ่านมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ออกภาคคอด้วยนะ เขาสามารถถามเราได้ โอเคนะครูย้ำอีกทีตรงนี้ออกสัมภาษณ์ได้ด้วยครับ เขาสามารถถามได้ว่าหน้าที่คุณที่คุณมาทำเนี่ยคุณรู้มาทำอะไร โอเคนะครับ ได้เนาะเคลียร์นะ ต่อมานักเรียนก็อ่านไปเรื่อยหมดของเราอันไหนก็อ่านไปอ่านหน้าสองยังไม่จบใช่ไหม อ่านไปเรื่อย สมมตินักเรียนสมัครตำแหน่งนี้นะ พออ่านไปเรื่อยอ่าน นักเรียนจะเห็นว่าจุดขีด นี่ นี่คือขีดจบ นั่นแสดงว่าสมมตินักเรียนสอบการเงินและบัญชีใช่ไหม แสดงว่าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ ให้เราอ่านสามหน้านี้ ก็จบแล้วก็จะตรงกับข้อสอบเป๊ะๆอ่านซ้ำไปซ้ำมาให้จำได้เนี่ยข้อสอบ เคลียร์ไหมครับต่อมานักเรียนบอกครูยังไม่ชัวร์ดูยังไงต่อนักเรียนดูต่อครับพอมันขึ้นตำแหน่งใหม่เห็นปะตำแหน่งนักวิชาการการนักวิชาการคลังปฏิบัติการสมมุตินักเรียนสอบบัญชีก็แสดงว่าตำแหน่งนี้มันไม่ใช่ตำแหน่งนักเรียนแล้วนักเรียนก็ไม่ต้องอ่าน แต่ถ้าใครสอบคลังนักเรียนก็อ่านเห็นปะของใครของมันนักเรียนก็ไล่ลงไปเรื่อยๆโอเคไหมครับแสดงว่าครูสรุปเล่น สมมุตินักเรียนสอบวิชาการการเงินและบัญชีแสดงว่านักเรียนอ่านแค่สามหน้าถูกปะของใครของมันไงจบ ต่อให้มันมีสี่สิบเก้าหน้านักเรียนก็อ่านเฉพาะหน้าของตัวเองไง นักเรียนบอกอ้าวสมมตินักเรียนครูหนูยังหาตำแหน่งหนูไม่เจอนักเรียนก็เลื่อนสไลด์ลงมาสไลด์ลงมาถูกไหมครับจนกว่าจะเจอตำแหน่งตัวเองเช่นครูสไลด์ลงมาจนเจอคลังครูสมัครคลังครูก็สไลด์แล้วครูก็ไล่อ่านไปเรื่อยดิ่งลงมา จะปริ้นมาอ่านก็ไม่เป็นไรปริ้นเฉพาะหน้าที่เราสอบ เคลียร์ทุกอย่างไหมครับ ตอนนี้ไม่งงอะไรแล้วเนาะ โอเคนะ ย้ำครับ กลับไปที่รูป รูปนี้ทีนะ นี่นะ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นขึ้นอยู่กับว่านักเรียนสอบระดับปฏิบัติงานปฏิบัติการหรือครูผู้ช่วยก็คลิก สมมตินักเรียนสอบปฏิบัติการก็กดเข้าไปมันจะพาไปยังหน้าลักษณะงานที่ปฏิบัติเขาจะให้ detail เราจากนั้นนักเรียนก็อ่าน อ่านจนจบตำแหน่งของตัวเองอ่ะให้สังเกตจุด full stop มันจะคั่นด้วยเนี่ยขีดยาวๆแสดงว่ามันจบและให้สังเกตว่ามันจะขึ้นตำแหน่งใหม่สมมติขึ้นตำแหน่งใหม่ที่หน้าสี่ แสดงว่านี่เปลี่ยนตำแหน่งแล้วไม่ต้องอ่านถูกไหมนักเรียนก็เลื่อนหาตำแหน่งของตัวเองครับพูดง่ายๆคือตำแหน่งใครตำแหน่งมัน ครับ ใครสอบระดับปวช ก็ไปคลิกที่ปวชปวสใช่ไหมด้านบนคำว่าปฏิบัติงานนี่เนาะ นักเรียนเข้าใจอยู่แล้วเนาะใครสอบผู้ช่วยก็อันนี้ครับแค่นี้เคลียร์ทุกอย่างยัง สมมตินักเรียนบอกครูหนูอยากได้อันอื่นด้วยที่ไม่ใช่อันนี้อย่างเดียวก็เข้าตรงไปตรงนี้ นักเรียนก็จะรู้ว่ามีกี่พรบที่ออกสอบของนักเรียนเฉพาะภาคขอโอเคนะแต่จริงครูสอนแล้วล่ะว่าภาคขอจะอ่านอะไรไปดูคลิปใน playlist ครูแล้วกันเนาะ playlist ท้องถิ่นสรุปเนาะนักเรียนเคลียร์ใช่ไหมครับว่าจะหายังไงสรุปคลิปนี้ครูสอนให้นักเรียนรู้ว่าเราจะไปเอาไฟล์ที่เรียกว่าลักษณะงานที่ปฏิบัติจากตรงไหนแล้วจะอ่านยังไงถูกไหมครับอ่านของใครของมันไม่ต้องอ่านทุกหน้าอ่านเฉพาะตำแหน่งที่เราสมัครโอเคนะครับหวังว่าเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะมีอะไรก็ลองคอมเมนต์ ใต้ YouTube ครูมาแล้วกันเนาะถ้าครูว่างๆจะมาตอบเรื่อยๆครับจะพยายามตอบโอเคนะครับแต่คลิปนี้ก็น่าจะเคลียร์และช่วยให้ทุกคน ได้คะแนนเพิ่มอีกขึ้นอีกเยอะเนาะย้ำอีกทีครับตรงนี้ออกสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์